ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้สุรินทร์ฝนตกนะครับนี่ครับบรรยากาศครับผม ก็ค่อนข้างได้น้ำเยอะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเปียกเยอะเหมือนกันนะครับ บรรยากาศที่สุรินทร์นะครับ ได้รับพายุมาจากที่เขาบอกมานะครับ นี่ฮะ ตกนะครับ วันนี้ก็งานเข้าผมเองครับ ผมกำลังเพาะเห็ดฟางนะครับ เจอฝนตกมาก็คือจบเลยครับท่านผู้ชมครับ จบเลยเห็ดฟางผมนะครับ นี่ฮะก็ฝนมาแล้วครับ ผมเตรียมไถนาทำนานะครับ ได้เวลาที่เกษตรกรเริ่มทำนาแล้วครับ เพราะว่าทุกวันนี้ฝนมันหลงนะครับ ผมมันไม่เป็น อ่า เป็นกำหนดการเนาะ อาจจะมีคนจันไรที่มาบริหารประเทศนะครับ ในเมื่อเขาไม่ออกไปก็นี่ครับ มันจะภาพแวดล้อมอะไรเปลี่ยนไปหมดนะครับ ผม นี่ฮะ ฝนตกกันทั่วฟ้านะครับ ที่ไหนตกบ้างครับ รายงานกันเข้ามานะครับ ผม เนี่ยก็นะครับ ดินก็จะเปียกชื้นนะครับ พอฝนตกมาเดี๋ยวหลายคนก็จะเริ่มไถนานะครับไถนา นะครับ ตากดินนะครับ ผมว่าได้ฝนแล้วมันจะไถง่ายนะครับ แต่ก็จะมีบางส่วนนะครับ ที่เขาใส่แมงกะชอนนะครับ พอเจอฝนตกมันน้ำก็จะเปียกนะครับฝนมาอย่างนี้นะครับ อ่าแมงกะชอนมันก็จะไม่มานะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียหลายอย่างนะครับสำหรับฝนตกนะครับ บางคนก็ดีใจนะครับที่ได้ความชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับสำหรับใครที่ทำสวนนะครับ ก็ดีใจนะครับ อ่ามันจะมาให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ของเรานะครับ ก็นะครับ มันมีทั้งดีทั้งเสียนะครับ ก็ ค่อยๆว่ากันไปนะครับ นี่ครับตกได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ดูน้ำครับ น้ำเยอะเหมือนกันนะครับ ผม นี่ฮะบรรยากาศดีนะครับที่นี่นะครับ สุรินทร์นะครับ ประเทศสุรินทร์นะครับ ผม ฝนตกแล้วครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับ ก็รายงานทักทายกันมานะครับ ผม โอเคครับ ก็วันนี้เอาให้ท่านผู้ชมดูเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ